ภาพว่ะตัวนี้น้อง
AMD ตัวนี้รันได้สบายพี่เกมภาพสวยๆเนี่ย
แล้วยิ่งช่วงนี้นะเกมใหม่ๆเข้ามาเยอะด้วย
มึงมาดูอะไรเนี่ย
เปล่าตัว
จะซื้อเล่นเกมอีกแล้วเหรอ
เปล่าตัวนี่นี่นี่คอมทำงานจำคอมที่บ้านเราได้ไหมล่ะเขาอยากได้คอมใหม่นี่เลยสเปคแรงๆลื่นๆเลยจ้ะ
ไม่ใช่พี่ผมบอกพี่ไปแล้วไงว่าเหมาะสำหรับเล่นเกมมากกว่าครับ
เล่นเกม
ใช่ครับ
แม่นครับ
ตัวเองมันใช้คอมเล่นเกมที่ไหนอ่ะเนี่ยสเปคทั่วไปของออฟฟิศเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ที่ผมอธิบายนะพี่คือตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไปเล่นเกมที่สุดแล้วลื่นๆที่
มึงไม่จำเป็นมึงไม่ต้องพูดก็ได้มึงจะเอาไหมค่าคอมอ่ะ นี่ตัวเอ้ยถ้าได้เครื่องนี้ไปนะบอกเลยสบายทำงานได้เงินเข้าเป่าแน่นอน
แล้วราคาเท่าไหร่
ราคาสี่หมื่น
มึงจะพูดทำไมวะโธ่ตัวเองของนี่ใครเขาถามถึงราคาเขาต้องถามถึงคุณภาพดิ
แล้วมันทำอะไรได้บ้างอะ
คอมพิวเตอร์ Notebook AMD เครื่องนี้ครับพี่ทำได้ทุกอย่างเลยครับโอ้โหเครื่องนี้ถูกอัปเดตมาแล้วครับโดยเฉพาะเรื่องของการเล่นเกมครับ
ลื่นปึ๊ดทุกเกมเลยครับผม
ใช่
มึงจะตอบเล่นเกมของข้อมึงเหรอมึงตอบอย่างอื่นก็ได้ <laughs> นี่ตัวเองคอมตัวนี้ไงที่เอาไว้ทำงานตัวเองอยากทำอะไร beauty blogger ใช่ไหมล่ะสอนแต่งหน้านี่คอมตัวนี้เลยตัวเอาไว้ตัดคลิปพอตัดปุ๊บพอช่องตัวเองดังเราก็จะมีเงินไงพอมีเงินปุ๊บนี่เดี๋ยวเราก็สร้างอนาคตไปด้วยกันชีวิตอันสดใสรุ่งโรจน์สบายแล้วทีเนี้ยนี่ถ้าตัวเองซื้อคอมตัวนี้ตัวเดียว ใช่ไหม
ใช่แล้วครับคุณผู้หญิง Notebook ตัวนี้ถ้าคุณผู้ชายคนนี้ได้ไปนะรับรองเหมือนที่ได้คุณผู้หญิงมาเลยดีทุกอย่างครับ Notebook ตัวนี้ คู่ควรแล้ว
โอเคซื้อ
Yes คือ Notebook AMD ตัวนี้มันมีสเปคที่การ์ดจอสูงกว่านี้นะพี่ใช่ไหมนัท
มันมีคุณภาพที่สูงกว่านี้อีกเลยครับ
พี่อยากจะได้สูงกว่านี้เพิ่มได้นะครับแต่ว่าพวกเอ่อ ซี พี ยู ยังเหมือนเดิม
เฮ้ยน้อง พี่เอา อาร์ เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ศูนย์ พี่จะได้ทำงานแบบลื่นๆ
อืม อาร์ เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ศูนย์ อ่ะมันบ่ค่อยเหมาะกับการเฮ็ดงานหรอกครับมันเหมาะกับการเล่นเกม
สรุป มึงจะซื้อไปเล่นเกม
เฮ้ยบันไล มึงหาเรื่องให้กูแล้วไง
ก็มันเรื่องจริงนะครับพี่ผมกลัวพี่ไม่รู้สรรพคุณไงครับ
ถ้าประคุณน่ะมึงรู้กับกูก็พอแล้วไม่ต้องให้แฟนกูรู้หรอก
ไม่ได้พี่ผู้ผมสองคนอยากเป็นพนักงาน Advice ที่ดีที่สุดพี่ AMD Notebook เครื่องนี้มันดียังไงผมก็ต้องบอกพี่
นั่นนั่นไงได้ตัวนี้ไปเอาไปทำงานปกติออฟฟิศเขาก็ใช้กันแบบนี้
ยังไง
ก็อย่างที่พี่ผู้ชายเขาบอกแหละครับใช้ Notebook เครื่องนี้เสร็จก็คือเขาก็จะเครียดเพราะว่าเขาทำงานนะครับ Notebook เครื่องนี้ก็จะคลายเครียดได้ในระดับหนึ่งครับยังไงวะนัท
ตามที่เพิ่นบอกอะละเล่นเกมง่ายๆคลายเครียดอะพวก Angry Bird Pinball หมากฮอตมื้อนี่
ใช่ครับช่วยได้เยอะเลยครับ
โอเคงั้นซื้อ
โอเคน้องคิดเงินเลย ตัวเองใจดีจัง
อ่าขอบคุณที่ไว้ใจแอดไว้ครับพี่
โอ้ย
เดี๋ยว เท่าไหร่
เอ่อ ทั้งหมดสี่
ฮะ สี่ สี่อะไรนะ
ของแถมนี่ของแถมตัวเองสี่อย่างมีมามาเมาส์แล้วก็แผ่นรองมี คีย์คีย์บอร์ดอันสุดท้ายกระเป๋านี่ร้านนี้คุ้มเลยเนี่ยตัวเองว่าไหม
เอาบิลมาดูดิ
กูไม่ยุ่ง
เอาบิลมาดู บอกให้เอาบิลมาดู ฮะ สี่หมื่นกว่าบาท
ไม่เอา เขาขอโทษตัวเอง เนี่ยแต่เขาไม่ได้โกหกตัวเองไงนะ แต่ราคานี้เอาไป
ไม่ไม่ไม่ ราคาสี่หมื่นกว่าคุณภาพ Notebook ขนาดนี้เนี่ยนะ น้องเอาให้พี่อีกเครื่องหนึ่งพี่จะเอาไปใช้เอง
ไปดิขายได้เครื่องแล้ว
ครับ
ขออนุญาตบัตรเครดิตด้วยนะครับเดี๋ยวไปรูดอีกเครื่องหนึ่ง ไปห่อแพ็คโอ้โห นี่ครับ
เอ้ามึงยืนเบื้ออยู่ทำไมเนี่ย กูจะได้กลับไปโหลด Steam แล้วมึงกลับไปโหลดโปรแกรมทำงานด้วยนะ ไป กลับบ้าน
พี่กลับเลยน้องเรื่องมันเกิดขึ้นไวมากเลยว่ะ
อืม
เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นไปได้ด้วยดี
แต่ที่เป็นไปทั้งหมดก็เพราะว่า AMD สูงงเหรอติว่าเป็นหยังจังเป็นเพราะ AMD
ทำไมนะเหรอ ไปฟัง
ก็แง่เลยครับคุณผู้ชม ใครกันจะอดใจไหวกับ Notebook สเปคเทพขนาดนี้ AMD ถูกออกแบบพัฒนามาให้ตอบสนองกับการทำงานทุกรูปแบบ ผสานเทคโนโลยีสุดล้ำ ความแรงอันทรงพลังไม่ว่าจะเป็นการทำงาน เล่นเกม การสตรีมมิ่ง ตัดต่อภาพหรือวิดีโอ ก็ทำได้อย่างลื่นไหล มาพร้อมระบบการจัดการแบตเตอรี่สุดอัจฉริยะ ที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้นานที่สุด โดยไม่ต้องเสียบปลั๊ก ตอบโจทย์การพกพาประสิทธิภาพที่เหนือชั้น ตัวจริงเท่านั้นที่เข้าใจ สั้นๆเลยนะครับ AMD ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างไร้ขีดจำกัด เป็นเจ้าของ Notebook AMD ได้แล้วที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ และ Advice ออนไลน์ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว